มา มาดูสิแม่ดูสิดูแพะสิ กิน แม่ไปแล้ว ถือไก่แล้วแม่ไปเอาไก่แล้ว แม่ไปเอาไก่เร็วๆไม่ฟังละ มานี่เร็ว กินมาเร็วเร็ว แม่ดูสิให้อย่างมาให้แม่มา ไป ไปกินข้าวกันเร็วไปกินข้าวกัน เร็วเร็ว แบ่งข้าวกันเร็ว กิน ไป มันเดินหนีทำไมนะเนี่ย ฮะเดินหนีแม่ทำไม ฮะ หายแล้วไม่อยากเจอแล้วเหรอ เหรอ หายแล้วไม่อยากเจอแม่แล้วเอาไปแล้ว อ้วนตุกลุกเลย อ้วนตุกลุกเลยวะ นี่ ตายแล้วแม่ไปเอาไก่แล้ว เอาไก่แล้วเว้ยไก่ให้ไอ้นินกินแล้วเว้ย มาเร็ว กลับวัดแล้ว ได้ยินเสียงคุยกัน เดินมาห้า ไอ้นินมันก็ตามตลอดดูที่คิ้วนั่นน่ะคิ้วแตกกันนะไปโดนอะไรมากัดกัน เลย ไปกัดกันมา เลยนินเลยไปกัดกันมา เดี๋ยวลงตาออดเรียกกันมั้ง ลงตาออดเรียกกันมั้ง ลงตาเรียกกันมั้งดูเนี่ยเป็นแพร่ไปใส่ยาไป ไปหาแม่ที่รถไปไปใส่ยากันไป ไปมาเร็วมาใส่ยาเร็ว มายาใส่แพร่เร็ว มาสิ มา มา ไปใส่ยาก่อน มาเร็วๆ มายาใส่ตาก่อน แม่จะไปแล้ว มาเลย ใส่ยาใส่ก่อน แม่จะไปตลาดแล้ว แม่จะไปตลาดแล้ว มายาใส่แพร่ก่อน ยาอยู่ไหนวะอยู่นี่เปล่าวะ ขวดยาแม่อยู่ไหนวะ ไปใส่ยากันมาทางนี้มาทางนี้ ไปดูโอ้ยาอยู่นี่เองยาอยู่นี่เองมามา เรียกทำไมเรียกย่าทำไมกัน ให้ไปรับ
กลัวหมา หมาไอตัวเนี้ยไอบิ๊กบิ๊กเนี่ย
บิ๊กบิ๊กมันทำอะไรให้
มันจะกัด
โอ้ยไม่กัดไม่กัด
กัดดิ
กัดตรงไหนอ่ะนี่กัดยา
มันกัดคืออะไร
บ้านเรียกยากรรมยากรรมก็ไม่ได้ยินเนาะ
ย่างหู้ไม่ดีมา
แล้วพี่ก็ไม่เห็นบอกอ่ะ
ก็ตะโกนก่อนเร็วนินมารถมาแล้ว นินรถมาแล้วแน่ มาใส่ยาก่อนแม่ยาใส่ก่อน แม่ยาใส่ตาก่อนนี่ ใส่ยาก่อน มา เอาเร็วๆ จะกินไหมเนี่ย จะกินไหมเนี่ย จะกินข้าวไหม กินไหมข้าวอ่ะ มาใส่ยาก่อนมา แม่ใส่ยาก่อนมา ไปกัดกันมาทีเนี้ย มาแม่ใส่ยานั่งลงนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออโอ้โห นี่มันเก่งวะใส่ยาก่อน
ก็เป็นกองทัพเลยเหรอมา
ใส่ยาก็มันจะได้ให้ รู้ปันม่าเนี่ยให้นอน ใส่ยาก็ลุกใส่ยาก่อน ดูปันม่านินเลยเลย ใส่ตาโดนตานะนะ นอนให้ใช่ยังดีเลย เก่งวะ กินข้าวเปล่าเดี๋ยวแม่ข้าวให้กินนะใส่ยาก่อน มาลุกมา ลุกมา ลุกมาเร็วนอนถนนลุกมาเดี๋ยวรถเหยียบเด้อ แพ้ไหนอีก ไหนแพ้ไหนอีก ลุกมาเดี๋ยวรถเหยียบเร็ว รถมาแล้วเนี่ย นี่ ลุกมา เอารถมาแล้วเอา เร็ว ลุกมา มานี่มา ข้ากระเพกเลย มา มานี่ มากินข้าวเร็ว เร็ว
จัดการกับคนอื่น
กัดกันกับคนอื่นนะที่ตาบวมเลยนะ
นี่ลูกอยู่แถวนั้นป้านะโทรไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
มาลุกมานินมา นิน เดี๋ยวไม่ไปแล้ว
มารับเป็นเรียกว่าถ้ามาเดี๋ยวป้าจะเข้าไปส่งมันตะโกนให้ป้าไปรับมาจากโรงเรียนนะ
พูดงั้นมันก็
ไม่ได้เข้าถ้าหนูไม่มาเดี๋ยวป้าจะไปส่งมัน อยู่บ้านป้านะ เออมันตะโกนจะข้ามรับ
นั่งลงนั่งลง
ไม่มารับมันดูนี่
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงที่ไส้ไม่โดนเลยนั่นน่ะ ไม่โดนแพ้เลยนั่งลงนั่งลงก่อน
มันเป็นที่
นั่งลงสิ
ข้าวหรอก
นั่งลงสิเออนั่งลงนั่งลงแม่ทายาเนาะ โอ้ย นั่งลง นั่งดีๆนั่งดีๆ ใส่ยาก่อน อ่ะใส่ยา นั่งลงสินอนเออนอนเข่ง <laughs> นอนใส่ยา นอนเข่ง
ตาปูดเลย
ตาปูดเลยสิเนี่ยใส่ยาสิ น้องตาปูดเลยน้องนินหลับตาที่ลูกหลับตา น้องหลับตาเลือดมันเข้าตานะ
อะไรที่กินที่นั่งตรงนี้
พอยัง เดี๋ยวก็ให้แล้วพรุ่งนี้ก็ให้แล้ว
อุ้ยโคตรอร่อยเลย
พรุ่งนี้ก็ให้แล้วพรุ่งนี้นินก็ให้ไปเลียออกทำไมล่ะยานะ
โอ้ลูกชายโอนตังมาให้ป้าผมเกิดแน่เลยเนี่ย
ใช่ละ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ลูกชายโอนตังมาให้ป้าผมเกิดแน่เลย
กี่บาท
ให้เท่าไหร่วะ
อาหารหรอ 10,000 บาท 10,000 บาท
โอ้ย10,000 บาทเนี่ยเขาเด็ก10,000นะ
ใช่
ไปกินข้าวไป
ถ้ามันต้องมา100
ตาปิดตาเลยหลับตาไว้หลับตาไว้ หลับตาไว้
งานเยอะกว่า
เจ็บป่ะ
นี่ออกมา
เจ็บไหมเนี่ย
หนึ่งสองอย่าง
มันเจ็บตาเลย
สามเท่าไหร่นะ
กัดอะไรกันกัดที่ตา
10,000 บาท 20,000
ข้ากระเป๊กกระเป๊กเลย
ก็รอไปก็
เดินข้ากระเป๊กกระเป๊กเลย ใช่ แกเห็บ หมัดนะไม่กัด
ว่าอยู่
มันนอนแล้วพี่เฉย
ทำไมตึ้งพุ่งมามันเยอะใช่เปล่าตัว มันจะไปกัดกับหมาตัวอื่นใช่มันก็เพื่อไปกัดเธอไหม
ให้แล้ว
เก่งมาก
เห็นให้แล้วพรุ่งนี้ก็ให้แล้ว
พ่อป่า นี่หรอแล้วเรามากัดตัวอื่น
ไปแม่ไปตลาดก่อน
จำ
นอนอยู่นี่แหละ
มันชื่อว่าอะไรเนี่ย ตรงนี้มันชื่อว่าอะไรป้า
ชื่อนิน
ฮะ
จ้า
ไอ้นิน
ป้า ป้ามันชื่อว่าอะไร
ชื่อไอ้นิน
ชื่อนี้
ไอ้นิน
ไอ้นินเหมือนพี่ปานินเลย
มันพี่ปานินเลย
เออเจ้า ทำไมชื่อมันคล้ายๆพี่ปานิน
เออก็มันล่อเหมือนกัน
โอ้มันไม่ใช่ผู้หญิงเละ
ก็มันผู้ชายมันไม่ใช่ผู้หญิง
แต่พี่ปานิน
นะพี่ปานินเป็นผู้หญิงก็ไอ้นี่พี่ปานินเป็นผู้ชายใช่ป่ะเนาะ
ใช่พี่ปานินผู้ชายพี่ปานินผู้หญิงเพราะว่าปานินผู้ชายเดียวทำไมนะ
เลียยาจะได้ให้ไวๆกินด้วย
จะโทรถามหมอคนมาเปล่าถ้ามาก็เดี๋ยวไปซื้อของมาทำอะไรกัน
ให้ตั้มส่งหาหมอเลย อะไรมาทำกินกันหน่อยละกัน รู้ตอนเย็นหนู
ไอ้นวล
โอ้จะโทรหาหมอเลยนะ
เดี๋ยวไปนอนบนถนนนวลลงมา ดู
มาเปล่าว่าถ้ามาจะไปซื้ออะไรมาทอดกินกันวะ
นวล นวลลงมา
นี่นอนเฝ้ารถเลยเนี่ยไอ้นักเลงเนี่ย เลย
จ้ะ
นักเลงเนี่ยมันนอนเฝ้ารถเลยแม่จะไปแล้วลุกนี่
นี่ก็นะ น้าก็โทรหายายแดงยายแดงก็มารับ
ลุกนี่เลยแม่จะไปแล้ว แม่ไปตลาดแล้วมืดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ข้าวไปให้พวกนั้นเลยเลย
ถ้ามากันนาก็ได้ที่รถไปไงไปซื้อลูกชิ้นซื้ออะไรมาทอดกินกันวะ
ไอ้ปุ้ยมัน
ไปไป ไปนอนไป
ไอ้ปุ้ย
ไปนอนไปตาเจ็บไปนอนเลยไปเดี๋ยวก็หายไป
ไอ้ปุ้ยรู้มันจะไป
เออ
เดี๋ยวแม่มาแม่ไป
ปะทะกันแล้ว
โรเวน
ตลาดก่อน
บอกว่าได้บอกว่าพาไปเงี้ยโทรมาชวน
ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ย แดง
ไป
ลูก
แดง
ตลาดก่อน
ไป
แดง แดงมา
ไม่ต้องเอามือเด้ไม่
ก็ว่าถ้า น้าว่างี้ถ้ามีคนมากินวันเกิดกันก็ไม่
ไอ้แดง ไอ้แดงไอ้แดง ป้า
ได้ไปทำพระ
ป้าไอ้ทำไม